สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านน็อกดาวน์นะครับ บ้านน็อกดาวน์ขนาดเล็กครับ งบประมาณจำกัดครับ ประมาณแสนนิดๆครับ มีประตูทางเข้านะครับ มีเด็กอยู่อาศัยอยู่ได้คนหนึ่งนะครับ เด็กน้อยอาศัยได้แค่คนหนึ่งนะครับ ข้างในก็ปูกระเบื้องแกรนิโตอย่างสวยครับ ข้างใน มีหน้าต่างด้วยนะครับ อืมชมภายในมีหน้าต่าง ที่จอดรถเยอะแยะมากมายครับ มีหลังคาทำฝ้าอย่างดีครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบอย่างดีนะครับ ข้างใน มีเด็กกำลังโวยวายอยู่ครับ เป็นบ้านสร้างจากลังกระดาษครับ บ้านน็อกดาวน์ขนาดเล็กครับ หลังบ้านก็มีหน้าต่างนะครับ หลังคาก็เป็นเพิงหมาแหงนอย่างดีครับ สันไทยอย่างดีนะครับ
เอาผมหน่อยก่อน
นะครับ พามาดูบ้าน สร้างจากลังกระดาษ มีเด็กน้อยเล่นข้างในด้วย ประตูปิดได้ด้วยครับ ประตู โอ้ปิดประตูได้ด้วย มีเด็กน้อยเล่นข้างในด้วยครับ บ้านจากกล่องลังกระดาษครับ ข้างหลังบ้านครับ มีหน้าต่างด้วยครับ ตรงนี้ เปิดหน้าต่างก็ได้
แดนนอกดาว
อืม
งบประมาณก่อสร้าง แสน สามหมื่น
งบสร้างประมาณ